สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบกับช่อง ตะลุยสวนอีกเช่นเคยนะครับมื้อนี้ผมก็ พามาอยู่ที่สวนของผมเองครับสวนตะบองเพชรสวนเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาเบิ่ง เกิดจากความชอบนะครับเกิดจากซื้อตะบองเพชรไปเมื่อประมาณ พันกว่าบาทนี่แหละก็เลยคิดว่ามันหลายเกินไปแล้วก็เลยลองเบิ่งแบบ สิลองขายเบิ่งพอขายแล้วมันได้กำไรดีพอได้กำไรดีผมก็ รับมารับมาแล้วก็ขายไปเรื่อยๆพวกนี้นี่คือเป็นแบบกำไรกำไรซื้อกำไรนะครับบ่แม่นเงินทุนเจ้าของทั้งหมดแล้วพวกนี้สิคือเป็นกำไรเจ้าของทั้งหมดแล้ว เดี๋ยวผมสิ พามาเบิ่งนะครับ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องสวนตะบองเพชรน้อยๆของผม ผมปลูกไว้หลายสายพันธุ์อยู่เลยครับนี่เดี๋ยวให้เบิ่งดอกมันก่อนครับนี่ นี่ครับตัวนี้สิเป็นขนนกเหลืองดอกชมพูนะครับตัวนี้ต้นใหญ่แล้ว ผมก็เลี้ยงไว้หลายสายพันธุ์อยู่ครับพวกตะบองเพชรเนี่ย พวกแมม แลนต้าพวก ดาวล้อมเดือน พวกยิมโนปกติพวก ยิมโนด่างยิมโน แอล บี ไฮบริดแท้ พวกตัวไฮบริดพวกตัวแท้ นี่ครับ ตัวนี้ก็สิเป็นขนนกขาวครับฟอร์มกอ ถัดมานี่อีกก็สิมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับเดี๋ยว คลิปหน้าผมยังสิแยกให้เบิ่งครับว่าแต่ละสายพันธุ์ ราคามันสิแพงประมาณใดอยู่ประมาณใด ตัวนี้ก็เป็น ที่สิเฮ็ดให้ชาวเกษตรกรสร้างรายได้ขึ้นได้หลายนะครับถ้าว่าเลี้ยงเป็นลองเลี้ยงลองปลูกเบิ่ง นี่ครับตัวนี้ตัวนี้สิเป็นแอตโต แอตโตตัวนี้ผมก็ขายได้กำไรหลายอยู่เดะครับต่อเดือน นี่ครับ จากที่บ่มีหยังเลย แบบจากที่มักเล่นตะบองเพชรแล้วเสียเงินเล่นกับมันหลายแต่ก่อน เดี๋ยวนี้ได้เงินคืนกับมันหมดแล้วแถมยังได้กำไร หลายอีกพร้อมครับ ได้เดือนละเป็นหมื่นพู้นล่ะเห็นว่าดุขาย นี่นะครับ ตัวนี้ผมรับมาแล้วผมก็ขายไปแต่ว่าส่วนที่เห็นอยู่นี่นะ คือส่วนที่เก็บไว้ ผมยังบ่ได้ไปรับมาอีกเนาะครับ นี่ครับสีดอกมันก็สิแพงตามสีดอกนำพร้อมนะครับนี่ นี่พวกขนนก พวกขนนกเหลืองมันก็สิแพงตามสีดอก ส่วนมากผมสิเล่นขนนกเหลืองกับแอตโตครับราคามันสิดีครับสองตัวนี้ราคาดีขายได้กำไรดี พวกยิมโน่ก็ถือว่าได้ราคาดีอยู่ครับแต่ว่า กำไรมันบ่ค่อยสูงปานใดเพราะว่าเรารับมาเราขายต่อเราบ่แม่นว่าเราปลูกเองปลูกเองมันใช้เวลาโดนเป็นสองสามปี นี่ครับตัวนี้ก็เป็นยิมโนด่างไม้กาบเนาะครับนี่ นี่ ตัวนี้นี่ครับราคากำลังสูงเลยนี่ครับ แลนแลนแลนตาราคากำลังสูงตอนนี้ หัวแค่สองสามเส้นกับพันห้าพันหกแล้วครับตอนนี้ ต่อหัว ราคาดีดสูงขึ้นครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งตัวที่ผมเพาะไว้เล่นๆ พวกนี้ผมเพาะไว้เล่นๆนะครับเป็นกระถางละ ยี่สิบห้าสามสิบบาทไปสามกระถางร้อยพวกนี้ พวกนี้ผมสิเพาะไว้เล่นๆนี่นะครับ เป็นเรียกว่าเป็นสวนกะ สวนแค่แบบน้อยๆยังบ่ได้ขยายใหญ่หลายเพราะว่า มันบ่มีพื้นที่เนาะครับ นี่นะครับ เห็นสวนน้อยๆแบบนี้ไม้อยู่นี่หลักสามสี่หมื่นขึ้นนะครับนี่ นี่นะครับ แล้วก็สิมีอยู่นี่นำพร้อม นี่ครับพวกนี้สิเตรียมปล่อยขายนี่ครับ นี่พวกกระถางละห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ รับมากกะถูกกว่านั้นอีก ได้กำไรกระถางละสี่ห้าสิบพวกนี้เพาะเล่นๆนะครับนี่ นี่ครับ เป็นพื้นที่เล็กๆนะครับพื้นที่มันบ่หลายก็เลย ปลูกได้แค่นี้ นี่ครับพวก เฮ็ดเล่นๆไป เกิดจากความชอบครับ พอชอบมาแล้วมาเฮ็ดลองขาย ลองขายแล้วมันได้เงินเดือนหลายครับบัดนี้ หลายกว่าเงินเดือน อั่น มื้อละสามร้อยเราอีก มื้อละสามร้อยเท่าใด สามสิบมื้อก็ได้อยู่เก้าพัน อันนี้ผมขายแค่เจ็ดแปดมื้อผมได้อยู่หมื่นกว่าเกือบสองหมื่น ถ้าหักต้นทุนออกก็เหลือประมาณ แปดเก้าพันต่อเดือนเนาะครับ แต่ช่วงนี้ผมก็บ่ได้ค่อยขายผมยากเรียน นี่นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมสิมาบอก วิธีการเลี้ยง กับสายพันธุ์นี้ชื่อว่าหยัง อันนี้ชื่อว่าหยังเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็จบไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ